จ้า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองเนาะพี่น้อง พอเราทำการคลุกรำเสร็จแล้วเราก็ จะมาแพ็คใส่กระปุก ว่ากระปุกนี้มันจะได้กี่กิโลเนาะเพื่อนๆ กระปุกนี้ มีแต่ตัวปลาเด้อเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวน้ำมันก็ออกเอง เราจะแพ็คกระปุกไว้เพื่อ จำหน่ายเลย ถ้าใครไม่รีบนะคะ ก็สามารถออเดอร์ สั่งมาได้นะคะ เราเดี๋ยวเรามาคำนวณว่า พร้อมกระปุกพร้อมค่าส่งมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ กระปุกนี้มันจะได้กี่กิโลเนาะเพื่อนๆ โอเค พี่อ้อยจะใส่ ถ้าโลนึงมันก็ใส่พอดี โลนึง ตอนนี้โลนึงก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราจะใส่เข้าไปโลครึ่ง ไม่ได้ เพราะว่าเผื่อน้ำมันออกเนาะ อันนี้คือหนึ่งกิโลเนาะ หนึ่งกิโลสองขีดเนาะ เกิน ชั่งไปพร้อมกับกระปุก แล้วก็ จะมัดไว้ เฉพาะปลากระดี่ถ้าเป็น <laughs> เป็นปลาร้าเนาะเพื่อนๆจ๋า ที่นี่มันก็จะอยู่ที่โลละ เจ็ดสิบแปดสิบบาทแล้ว พร้อมน้ำนะ เจ็ดสิบแปดสิบบาท แต่อันเนี้ยมีแต่เนื้อปลาล้วนๆ อันนี้เราจะมีแต่เนื้อปลาล้วนๆ อ่ะพูดง่ายๆ ทั้งปลาร้าแล้วก็กระปุกตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทต่อกระปุก หนึ่งร้อยบาทต่อกระปุก แล้วค่าส่งน่าจะไม่เกินยี่สิบหรือสามสิบบาท เดี๋ยวต้องถาม พนักงานของเคอรี่และแกร็บว่า ถ้าส่งอย่างเงี้ย มันค่าส่งเท่าไหร่ โอเค แล้วก็จะทำคลิปหนึ่ง แพ็ค เดี๋ยวเราจะลองใส่กิโลครึ่ง มันเนื้อที่มันยังว่างอยู่เนาะ เสียดายสิเสียดายเนื้อที่มัน จริงๆเราเสียดายเนื้อที่มัน แต่ถ้าเป็นกระปุก ถ้าที่นี่ซื้อนะ ขายได้กระปุกละร้อย แถวแถว อำเภอบางระกำพักพวกเพื่อนฝูงกันเนาะ กระปุกละร้อย มันจะชั่งเข้าไปโลสองขีดนะถามว่ากระปุกหนักไหม ไม่น่าหนักอะ ไม่ไม่น่าถึงขีดเนาะ ไม่น่าจะถึงขีด ขีดนึง เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาเข้าไป โลสอง เพื่อนๆมันมีแต่เนื้อปลาอย่างเงี้ยพอปลาร้ามัน มันได้ที่เขาเรียกว่าอะไรน้ำมันจะออกมาด้วยใช่ไหม แต่เราก็ เอาไปแปลงอ่ะแปลงเอาน้ำใส่เอา เอาปลาร้าเอาเอาเอาน้ำปลาไอ้ เอาน้ำปลาใส่อีกเวลาเราจะกินเนาะ โลสอง มันก็เหลือเยอะอยู่ เราใส่เข้าไป อันนี้โลครึ่ง ใส่โลครึ่งสวยกว่า อือหือ อือหือ ลำบากแท้ๆใส่ถุงมือไปด้วยนี่ จะหยิบจับอะไรลำบาก โลครึ่งสวยกว่าเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ใส่ใหม่ แกะตัวนี้ใส่ใหม่เป็นโลครึ่งเหมือนกัน ตอนนี้มันได้โลครึ่งนะแต่ถ้าน้ำมันออกมาแล้วพี่น้องจ๋า เราเรียกว่าตอนนี้เราอัดแต่ตัวปลาร้า เนื้อปลาแน่นๆไม่มีน้ำนะ คนอีสานทำไมเขาถึงขายปลาร้าถูกกว่าเมืองที่มีปลาว่างั้นน่ะ ที่ไหนได้คนอีสานนะ เขาขายปลาร้านะ ตัวปลาครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งอ่ะ เพราะแถวนู้นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่และส่วนมากเขาจะกินเป็น ปลาร้าต้ม ปลาร้าดิบกินไหมก็กินแต่ว่าปลาร้านั้นต้องได้หนึ่งปีขึ้นไปนะคะ เราใส่กิโลหกขีดนะคะ อันนี้เราใส่กิโลหกขีด เราก็จะได้เป็นปลาร้ากระปุกกระปุกอย่างนี้นะจ๊ะแต่ตอนนี้กระปุกของพี่อ้อยมีอยู่แค่ กี่ใบเนี่ย สี่ห้าสี่ห้าใบ ห้าใบจ้ะ โอ้ คลิปนี้ ยังไงพี่อ้อยก็ ฝากด้วยนะคะฝากการสั่งปลาร้าปลากระดีปลาสร้อยเราก็มีนะคะ ปลาสร้อยเราก็มี ปลาสร้อยเราจะขายอยู่ที่กิโลละหกสิบบาทนะคะเป็นเนื้อปลาล้วนๆอย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อปลาอย่างนี้ล้วนๆอย่าลืมเข้ามากด ติดตามกด subscribe ในช่องบิ๊กจิ๋ว ชาแนล ด้วยนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันปิดกั้นการมองเห็นเพราะเราตั้งเป็นส่วนตัวว่างั้นแต่ตอนนี้เราทำไม่เป็นพี่น้องจ๋าน่าสงสารตัวเองเหลือเกินไม่รู้จะไปถามใครได้ เพราะ คนที่เปิดช่องให้ก็คือแม่ฮันนี่ พอเปิดมาก็ทำคลิปลง แต่เราก็ถือว่าก็ไม่รีบนะว่างเมื่อไหร่เราก็จะไปหาน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่กกอกให้เขาสอนให้บ้าง เรากลับอีสานเที่ยวนี้เราน่าจะแวะไปสักพักหนึ่งให้น้องๆสอนให้นะคะ คลิปนี้พี่อ้อยก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ